สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีลูกไม้ฝรั่งเศสมาลงใหม่นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ใยบวบค่ะ แขนสามส่วนต่อระบายปลายแขนนะคะ รุ่นนี้เป็นคอวีค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะ ซิปหลังค่ะ ส่งเข้ารูปนะคะ เนี่ยค่ะ มีสีตามนี้เลยค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ เป็นสีพาสเทลนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ สองพันสองร้อย ค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ช่องทางในการเลือกดูนะคะ ก็มี สาม ช่องทางเหมือนเดิมค่ะ ช่องทางที่หนึ่งเข้าไปทางเฟซค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ เอ่อ เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยใน YouTube จะมีทั้งเสื้อลูกไม้นะคะ แล้วก็กระเป๋าถือค่ะ ช่องทางที่สามนะคะ อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือลงไปเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า สี่ ห้า ห้า ค่ะ อาทิตย์หน้าจะมีของใหม่มาเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ